เอ้า ฝนตกแรง และนี่อะไร ออกมาตามแม่ดู ออกมาได้ไงเนี่ย แม่ตกใจหมดเลย แมวบุญรอด ดูเห็นแต่ขา แม่ออกมาข้างนอกเขาก็ออกมาด้วยเนี่ย จังหวัดไหนฝนตกบ้างคะศรีสะเกษฝนตกหนักมากค่ะทุกคน สวัสดีวันฝนตกค่ะทุกคน ที่นี่จังหวัดศรีสะเกษประเทศไทยนะคะ อำเภอติดชายแดนค่ะ อำเภอภูสิงห์ฝนตกหนักมาก ตกหนักตั้งแต่เมื่อคืนนะคะทุกคน ฝนตกหนักมาก ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ ฝนยังตกหนักต่อเนื่อง ฝนตกแรงมากนะคะทุกคน บรรยากาศ ไม่แน่ใจว่าพายุอะไรเข้านะคะ ฝนตกสองวันติดแล้วนะคะ ตกแบบทั้งวันทั้งคืนเลย วันนี้วันที่สิบสี่ สิบสี่ตุลาคมนะคะ ฝนยังตกหนักต่อเนื่องเป็นวันที่สองแล้วนะคะ เมื่อคืนก็ตกทั้งคืนเลย แรงมาก นี่ถ่ายจากมุมหน้าบ้านนะคะ บุญรอดออกมาตามแม่ ออกมาตามแม่เหรอ เหมียวบุญรอด อย่าออกไปนะลูก ฝนตก